ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ ทุกทุกท่านเด้อนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันพระนะครับ เป็นวันพระ ซึ่งพ่อเฮงก็ เดินทางไปหันไปนี่มา ช่วงตั้งเมื่อวานนี่นะครับมื้อนี้ก็เลยไหว้ปู่นะครับ มื้อนี้ก็เลยไหว้ปู่ แต่ว่าพ่อเฮงก็เคยบอกไว้ว่าพ่อเฮงสิบ่ขอตัวเลขโชคลาภนะครับ ถึงขอก็สิบ่นำลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งดอก มันสิหลายโตว่าซั่น <laughs> แต่ว่าก็อดบ่ได้นะครับอดบ่ได้เบียงอดบ่ได้มีสาเหตุหยังนะครับ มีสาเหตุหนึ่งนะครับ ซึ่งพ่อเฮงกับแปลกใจคือกันนะครับ เป็นเหตุการณ์อีก เหตุการณ์หนึ่ง นะครับคือ คือเที่ยวก้อนนะครับเที่ยวก้อนนะที่ที่ออกหกหนึ่งเนาะ พ่อเฮงจุดธูปพ่อเฮงจุดธูปนี่สิ สิได้เลขศูนย์ หกหนึ่งนะครับแต่ว่าเพราะแต่ว่าธูปใหม่ถึงเลขศูนย์ ก็สิหักไปนะครับ ธูปก็สิหักไปแต่ว่าธูปบ่แตกนะครับ เลขศูนย์ก็สิไปทิ่มคอรออยู่ข้างล่าง แล้วก็ธูปก็สิใหม่ต่อไป จนเห็นเลขหกหนึ่ง นะครับ ปรากฏว่างวดนั้นออกหกหนึ่ง อ่า คือจังเพิ่นตัดไว้ให้แล้วนี่นะครับ งวดนี้มีเรื่องอีกนะครับ พ่อเฮงเลยอยากเอามาเว้าสู่ฟัง <coughs> พ่อเฮงก็เลยอยากเอามาเว้าสู่ฟังนะครับ คือมื้อเช้านี่นะครับพ่อเฮง พ่อเฮงไหว้ปู่ นะครับ ไหว้ปู่แล้วปัจจุบันนี้พ่อเฮงก็เลยจุดธูปเสี่ยงเบิ่งอีกจักเทื่อกันนะพ่อเฮงว่าจังซี่ จุดธูปเสี่ยงเบิ่งนี่ ก็จุด ไว้ซื่อๆบ่ทายทำบ่หยังนะครับ พ่อเฮงก็เลยไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อ อ่าเฮ็ดอย่างอื่นต่อไป เฮ็ดไปแล้ว ประมาณจัก สามสิบนาที พ่อเฮงเลยกลับมานะครับ กลับมาก็เลยสิมาคิดว่าสิมาล้าเครื่องไหวนะครับเพราะว่าต้องเดินทางไปไทยทำคลิปหม่องอื่น ก็เลยว่าสิมาล้าเครื่องไหว เพราะแต่ว่าพอเฮงไปเห็นนะครับ ปรากฏว่ามีมีมีเรื่องแปลกนะครับเรื่องแปลกหรือจะว่าเป็นปาฏิหาริย์หรือเรื่องเหลือเชื่อก็เป็นได้หรือว่าเรื่องบังเอิญก็เป็นได้นะครับ พี่น้องอยากรู้จักไปว่าเกิดหยังขึ้นนะครับช่วงเช้าเช้านี้เดี๋ยวพ่อเฮงสิพาไปเบิ่งเด้อว่าเกิดหยังขึ้นนะครับ ที่ตรงที่พ่อเฮงไหว้ปู่ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม เกี่ยวกับโชคลาภแนวทางนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พ่อเฮงมีความเชื่อว่า อ่า ความศรัทธา ต่อปู่นี่ปู่เพิ่นสิให้โชคลาภพ่อเฮง พ่อเฮงก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเกิดหยังขึ้น พี่น้องไปเบิ่งพร้อมกันเนาะครับเนาะ ว่า เหตุการณ์ตอนบ่ายปู่เกิดหยังขึ้น เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ พี่น้องมาเบิ่งเด้อว่าเกิดหยังขึ้น พ่อเฮงก็แปลกคือกัน แปลกจนบ่ อดบ่ได้นะครับ ต้องเอาไม้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ นี่คือธูป นะครับที่พ่อเฮงจุด ตั้งแต่วันพระใหญ่นะครับ ที่อยู่ข้างนอกนี่นะครับเนี่ย หกสามหนึ่งนะครับ มื้อเช้านี่พ่อเฮงก็เลยจุดอีกนะครับ จุดอีกเทื่อหนึ่ง ก็ปรากฏว่าได้หกสามหนึ่งคือกันนะครับ ปรากฏว่าได้หกสามหนึ่งคือกัน คือเก่า เป็นหกสามหนึ่งคือเก่านะครับพี่น้อง พอเฮงก็แปลกใจอยู่ จุดสองวันพระได้หกสามหนึ่งคือเก่า ปกติแล้วมื้อนี้พ่อเฮงว่าสิบ่ถ่ายคลิป ว่าสิบ่ถ่ายคลิป สิถ่ายคลิปเดียวแต่วันพระใหญ่ แต่พ่อเฮงก็อดบ่ได้ ต้องถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เพราะว่าเลขที่จุดได้มื้อเช้านี้จากธูปก็เป็นหกสามหนึ่งคือกัน ก็เป็นเรื่องที่แปลกอิหยังสิบังเอิญขนาดนั้นนะครับ อิหยังสิบังเอิญขนาดนั้นมาจับได้ธูปตัวเลขเดียวกัน แล้วก็บ่สลับพร้อม ก็เลี้ยงกันลงมาคือเก่า เป็นหกสามหนึ่งเลี้ยงกันลงมาคือเก่า ก็เป็นเรื่องที่ว่า ก็น่า น่าติดตามเบิ่ง น่าสินำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเอาพอเฮงให้เบิ่งชัดๆนี่เป็นเลขธูปปู่ทั้งสองวันพระนะครับ วันพระที่แรกนี่วันพระใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ หกสามหนึ่งนะครับ เมื่อเช้านี้พอเฮงจุดก็ได้หกสามหนึ่งอีก พอเฮงว่าสิบ่ลงคลิปอีกแต่ก็อยากย้ำให้พี่น้อง ได้ฮู้ได้ฮู้จักนำว่า เป็นหยังคือได้เลขตัวเดียวกันแล้วก็เลี้ยงแบบเดียวกันนะครับทั้งสองวันพระ อ่าอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเด้อ เป็นความเชื่อ ในความรู้สึกของพ่อเฮงก็เลยคิดว่าปู่เพิ่นให้ เพิ่นมาย้ำให้นะครับเพิ่นมาย้ำให้ เป็นหกสามหนึ่ง พี่น้องก็ตัดไปเบิง ลองเบิงนะครับ แต่ว่าพ่อเฮงก็มีความเชื่อเด้อพี่น้องเชื่อว่าปู่เพิ่นให้ ก็สาธุเด้อปู่ ก็ขอให้ตัวเลข ถึงสองวันพระนี่เป็นตัวเลขโชคลาภให้กับลูกกับหลาน ในวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อปู่เด้อ สาธุเด้อปู่เด้อ นี่จะเป็นเรื่องปาฏิหาริย์หรือว่าเรื่องบังเอิญหรือว่าจังไดก็บ่รู้นะครับ อันนี้พอเห็นก็เอาไม้พี่น้องเบิ้งแล้วก็ตัดสินใจเบิ้ง คะแนนตัวเลข อยู่นี่ เป็นตัวเลขโชคลาภก็อย่าให้อั้นอย่าให้ หาซื้อยากก็ขอให้หาซื้อได้คือเก่า ให้ได้เต็มอิ่มพี่น้องเด้อครับเด้อ เด้อปู่เด้อดลจิตดลใจ อ่า ดลบันดาลให้ตัวเลข ที่ลูกหลานเห็นอยู่นี่ทั้งสองวันพระนี่ที่ได้หกสามหนึ่งเนี่ยเป็นตัวเลขโชคลาภให้ลูกหลานมีโชคมี ใช้มีโชคลาภ ให้ได้เต็มเต็มอย่าว่าเคือง อย่าว่าเต็ม อย่าว่าอั้น ขอขอให้ได้เต็มเต็มให้เต็มอิ่มเต็มมักของพี่น้อง ผู้เขารับชม ทางช่อง พี่น้องสายบุญเอาจังค่อยสิได้มาทำบุญร่วมกัน เพราะว่าพ่อเฮงก็อธิษฐานว่าคันพ่อเฮงมีโชคลาภ อ่า ถูกรางวัลใหญ่ๆ แล้วก็ มีโชคลาภหลายๆพ่อเฮงก็ คือพ่อเฮงไป อ่า บนไว้ว่าพ่อเฮงสิสร้างกุฏิให้ พระอาจารย์หนึ่งหลัง นะครับว่าสิไปสร้างอยู่วัดของพระอาจารย์สี่หกหนึ่งหลัง หรือแม่นปู่เพิ่นสิมาย้ำให้ว่า นี่ล่ะเด้อหรือแม่นเพิ่นว่าจังซี่บ่ เอาพี่น้องก็ลองเบิ่งฮะจะได้ร่วมกันทำบุญนะครับเด้อ เอาอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลสิเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าปู่เพิ่นให้หรือว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์เหนือความคาดหมาย เหลือเชื่อก็เป็นได้ อันนี้บ่มีผู้ใดฮู้ พอเฮงคิดว่า เป็นเรื่องที่ผิดปกติพอเฮงก็เลยเอาไม้พี่น้องได้รับรู้ รับทราบนำ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างกับบ่แน่นอนอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของ อ่า ของแต่ละท่านแต่ละคน บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดมาตัวใด คันแม่น เลข YouTube สิเป็นโชคลาภอีหลีกะ มื้อแลงกะ ให้ลูกหลานฝันเด้อปู่เด้อ ฝันเห็นปู่ หรือว่าฝันจังไดก็ได้ฝันว่า อ่ามีปู่เอาแนวอยู่แนวกินมาให้อยู่ให้กิน ขอให้พี่น้อง ในช่องมีโชคลาภกับตัวเลขของปู่ ในสองวันพระนี้ซึ่งเป็นตัวเลขเดียวกัน คือหกสามหนึ่ง ขอให้เป็นโชคลาภน้ำกันสุขท่านทุกคน อย่าให้เก็บอย่าจนขอให้ร่ำร่ำรวยรวยขอให้ถูกหวยน้ำกัน ในงวดวันที่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้ำกันทุกท่านทุกคนเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ